บ้านป่าของหนุ่มสุรวุฒิค่ะ อยู่กลางป่าสภาพเป็นแบบนี้บ้านของหนุ่มชีวิตไม่เคยเป็นพระเอก ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองจะเป็นพระเอกแต่การใช้ชีวิตนั้น หลายคนเองอาจจะไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้ละค่ะ เป็นอีกคนในวงการบันเทิงนะคะสำหรับเจ้าตัวเองนั้นเกิดในวันที่ 23 พฤษภาคม 2517 และเกิดที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะจบการศึกษาป.ตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกลิกนั่นเองแล้วก็เห็นได้ว่าเจ้าตัวเองมีผลงานการแสดงอย่างมากมายนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามชีวิตเขาละค่ะ ต้องบอกว่าขอห่างไกลจากพื้นที่ตึกสูงเข้ามาอยู่ใจกลางป่าที่มีแต่ความสุขรอบน้ำเองนั้นก็ติดกับริมแม่น้ำค่ะ เขาอยู่กับภรรยามักจะตื่นมาแต่เช้าเพื่อจะไปใส่บาตรริมน้ำบ่อยครั้ง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสุขกับธรรมชาติจริงๆ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ